โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาสัพเพเหระอะไรกันดี ฟ้าจังอยู่ในครัว วันนี้นะคะทำอาหารไปด้วยเนี่ย เราก็จะมาสัพเพเหระกับฟ้าจังในเรื่องคนญี่ปุ่นเขาจะดูคนที่ชอบดูถูกคนยังไง มันมีวิธีค่ะมันเรารู้นิสัยของคนญี่ปุ่นแล้วว่าคนคนนี้มีลักษณะที่ชอบดูถูกคน และจะได้หนีห่างหรือรับมือได้ทันนะคะ ลักษณะที่หนึ่งคือเป็นคนที่มีความหยิ่งจองหอง ยัชชาฟ้าจังกับสัพเพเหระในญี่ปุ่น สวัสดีค่ะฟ้าจังมาแล้วค่ะสัพเพเหระกับฟ้าจังค่ะจุบุจุบุยศชา โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาสัพเพเหระอะไรกันดี ฟ้าจังอยู่ในครัว ก็ เป็นแม่บ้านนะเนาะพอทำอาหารเสร็จก็แต่งตัวไปเรียนเพราะเรียนภาคค่ำนะคะ เรียน 5:10 เนี่ยตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้บ่าย 2:30ทำอาหารสัก 20 นาที 30 นาทีเดี๋ยวก็เสร็จบ่าย 3 โมงบ่าย 3:10ก็อาบน้ำออกจากบ้าน 4 โมงเย็นไปถึงโรงเรียนก็ประมาณ 4:30นะคะแล้วก็เข้าเวลาเข้าโฮมรูมก็ 5:10 นาทีโอเคค่ะก็วันนี้สัพเพเหระไปด้วยและทำการอาหารไปด้วยดีกว่านะคะ ทำสองอย่างในเวลาเดียวกันเลยจะพูดไวหน่อยเนาะเดี๋ยวมันจะไม่มีเวลา ฟ้าจะทำอาหารนะคะ ถามว่าทำอาหารไทยไหมก็ทำบ้างนะคะแต่ว่าไม่ทำบ่อย เพราะว่า อันนี้ใส่เรียวมันแพงนะคะพวกเครื่องปรุงพวกผักหญ้าอะไรของเมืองไทยมันแพงก็ส่วนใหญ่แล้ว จะทำอาหารญี่ปุ่นให้สามีทานนะคะก็วันนี้จะทำเขาเรียกว่าดูนี่เลยคุกคุกแพด ก็เมนูนี้ชื่อว่าคันตังจะไกโมโตะพีมังโนะกิวนิคุอิตาเมะก็คือผัดเนื้อกับพริกพีมัง แล้วก็จะไกโม โอเค นี่ไข่โตชิมาชิตะโยกิวนิคุนะคะเนื้อวัวอ่ะวันนี้นะคะทำอาหารไปด้วยเนี่ยเราก็จะมาสัพเพเหระกับฟ้าจังในเรื่องคนญี่ปุ่นเขาจะดูคนที่ชอบดูถูกคนยังไงฮิโตโนะมิคุราสุฮิโตโตวะโดนนาฮิโตมันมีวิธีค่ะนะถ้าเรารู้ลักษณะนี้แล้วอ่ะมันจะทำให้เราเนี่ยเข้าสังคมคนญี่ปุ่นได้ง่ายขึ้นนะคะ คนญี่ปุ่นเขามีวิธีดูคนของเขาค่ะรู้ไว้นะคะเวลาเราไปทำงานหรือเรามีเพื่อนคนญี่ปุ่นหรือตอนเรามีลูกแล้วเราเป็นผู้ปกครองที่จะต้องถูกเชิญไปเป็น PTA ไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ สมาคมผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ย TPA นะคะเราจะได้เข้ากับแม่บ้านญี่ปุ่นคนอื่นๆได้หรือใครเป็นพ่อบ้านก็จะได้เข้ากับพ่อบ้านญี่ปุ่นคนอื่นๆได้หรือใครที่กำลังเรียนอยู่เป็นนักศึกษาอยู่และกำลังจะคบกับเพื่อนญี่ปุ่นนะทุกคนนะคะใช้วิธีของคนญี่ปุ่นดูคนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยฟ้าจังว่าได้ประโยชน์นะคะกันไว้ดีกว่าแก้ค่ะรู้ไว้ก่อนการเตรียมพร้อมไม่ใช่ไว้กับครึ่งนะคะมันเรารู้นิสัยของคนญี่ปุ่นแล้วว่าคนคนนี้มีลักษณะที่ชอบดูถูกคนและจะได้หนีห่างหรือรับมือได้ทันนะคะ ซาซัน ก็ใช้เนื้อ วันนี้ทำที่เดียวนะคะฟ้าจังทานแล้วนะคะ แล้วก็ฟ้าจังจะทานก่อนสามีนะคะเพราะว่าต้องไปโรงเรียนไงแล้วสามีก็ทำงานตอนคืนกะกลางคืนนะคะเดี๋ยวก็จะกลับมาแล้วก็ จะทำมื้อต่อมื้อนะคะทำที่เดียวมันไม่ทำเยอะ โอเคค่ะ หั่นเนื้อเลย หั่นแบบว่าเป็นทางยาวๆนะคะ ต้องรีบหน่อยเดี๋ยวมันจะไม่มีเวลาไง ยัดชะ อ่ะต่อไปนะคะเรามาหั่นพีมังค่ะพริกพีมัง ใช้หนึ่งที่ใช้สองอันก็พอ สองผล เอ๊ะสองลูก ลักษณะนามพูดไม่ค่อยถูกนะคะ หั่นไป พีมังนะคะหั่นอย่างนี้นี่หั่นตรงขั้วก่อนให้วงแหวนออกมาแล้วเอาเม็ดออก นี่ อย่างนี้นะคะแล้วก็ เอาเม็ดออก แล้วเราจะหั่นเป็นเส้นค่ะ ตรงวงแหวนที่หั่นมาเนี้ย หั่นครึ่งเลยแล้วก็ หั่นครึ่งค่ะ ซ้ำเราจะหั่นเป็นเส้นๆนะคะ อย่างนี้พอเราผ่าครึ่งแล้วก็จะหั่นตรงครึ่งตรงนี้เอ้ยเราหั่น ตามขวางไม่ใช่ตามยาวนะคะตามขวางวำปั๊ม ได้ละ ง่ายๆค่ะ เนี่ย ลักษณะของคนที่ชอบดูถูกคนในสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ลักษณะแรกก็คือลักษณะที่หนึ่งคือเป็นคนที่มีความหยิ่งจองหองเป็นคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองมากๆนะคะหรือプライドが高いเอ๊ะมันเป็นลักษณะยังไงเนาะ ได้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะมา หั่น อาโนจะไกโมลืมไปเราต้องชิตะอาจิเนื้อก่อนชิตะอาจินะคะแปลว่าการหมักเนื้อใช้โชยุ กับเรียวริซาเกะเหล้าสาเกสำหรับทำอาหารนะคะ จำ โอเค ได้แล้วนะคะถุงมือพลาสติกอย่าทิ้งเอามาคลุมไว้ นี่ทิ้งไว้ค่ะต่อไปเรามาหั่นจากไกโม่ค่ะ จากไกโม่ใช้สองผลเล็กๆเห็นไหม ล้างค่ะล้างน้ำต่อไปปอกเปลือกนะคะ หนึ่งที่นะคะอันนี้เป็นเมนูสำหรับหนึ่งที่ค่ะ ลักษณะแรกที่อย่างที่บอกนะคะก็คือว่า ลักษณะของคนที่ชอบดูถูกคนในของสไตล์ญี่ปุ่นนะก็คือคนที่มีความมั่นใจสูง คนที่มันมีความมั่นใจสูงในสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือว่าจะมีลักษณะคนที่มาเกซึกิได้ก็คือว่าคนที่ไม่ยอมแพ้ จะเอาชนะอย่างเดียวจะเอาชนะอย่างเดียวประมาณนี้นะคะ แล้วก็คิดว่าจิบุนกับอิจิบังก็คือว่าคิดว่าตัวเองเป็นที่หนึ่งอยู่ตลอดนี่ลักษณะของคนที่พลายดวงอาทาไก เป็นคนที่พลาวในตัวเองในสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ นี่น่ารักป่ะเมื่อเราปอกเปลือกแล้วนะคะ แล้วหั่นเป็นเส้นค่ะตามยาวตามยาว หั่นตามยาวนี่ เสร็จแล้วก็หั่นเป็นเส้นนะคะ ยัชชา ต่อไปลักษณะที่สองของคนที่ชอบดูถูกคนสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ นั่นก็คือคนที่มีลักษณะเป็นคนที่ชอบพูดโอ้อวดตัวเอง หรือว่าภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอาโนจิมังฮานาชิบักกะริชิเตคุรุเป็นคนที่ชอบ พูดจาโอ้อวดตัวเอง show off นั่นเอง สไตล์คนญี่ปุ่นเป็นลักษณะยังไงเนาะ นั่นก็คือเป็นคนที่แบบว่าคิดว่าตัวเองอะเหนือกว่าคนอื่นเสมอ นี่เป็นคนลักษณะนี้ ถ้าสมมุติว่า ตัวคนคนนั้นนะคะ คนที่ชอบดูถูกคนเนี่ยพูดจายกยอตัวเองแล้วฝ่ายตรงข้ามรู้สึกยังไม่รู้สึกอะไร เขาก็จะพยายามหยิบยกคนที่ดังๆ คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยที่มีลักษณะใกล้เคียงกับเขาเนี่ยยกตัวอย่างขึ้นมา เพื่อพูดให้ใกล้ตัวเขามากที่สุดหรือว่าตัวเขาเนี่ยมีลักษณะเหมือนคนดังคนนี้นะคะ อย่างเช่นอแมนดาออฟดัมเป็นคนที่สวยมากมีความมั่นใจเป็น Miss Universe Thailand นะคะ ในตอนนี้คือมีความสวยมาก แล้วคนที่ กำลังจะพูดยกยอตัวเองเนี่ยขี้โม้เนี่ยก็จะบอกว่าเนี่ยดูอย่างอแมนดาสิเขามีลักษณะอย่างนี้นะเนี่ยเหมือนกับฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
よっしゃ。
อ่ะหั่นเสร็จแล้วนะคะ นี่ จะใกล้โมหั่นเป็นเส้นอย่างนี้อ่ะเรามาผัดกันเลยดีกว่า ก่อนจะผัดนะคะ เรามาทำน้ำผัดกันก่อนนะคะ ซอสผัดนะคะ การทำซอสผัดเตรียมไว้เนี่ยมันจะทำให้เราทำอาหารได้ง่ายขึ้นนั่นเอง และเวลารสเข้มไปอ่อนไปเนี่ยแก้ได้ง่ายขึ้น แก้ได้ทันทีเลย โอเค น้ำผัดก็คือมีโชยุ1ช้อนโต๊ะค่ะ สาเก1ช้อนโต๊ะ มิริน1ช้อนโต๊ะ มิรินคือเหล้าหวานนะคะ1ช้อนโต๊ะ สไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีอย่างนี้หลักๆ oyster sauce นะคะ ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะ ซาโต้ค่ะ1ช้อนชา ซาโต้คือน้ำตาล ต่อไป ผงซุปนะคะ วันนี้จะใช้ผงซุปไก่ ใช้ผงซุปที่คุณชอบนะคะ1ช้อนชาค่ะ แล้วแป้งคาตากุริโกะหรือแป้งมันสำปะหลังนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ อย่าใส่มากนะคะ เพราะตัวมันสำปะหลังเนี่ย เพราะ หยิบผิดอย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่า ตัวมันสำปะหลังเนี่ยมันมีแป้งอยู่แล้ว เดี๋ยวมันก็จะออกมาเองนะคะ ต่อไปค่ะ น้ำเปล่า 2 ช้อนโต๊ะ ง่ายๆค่ะ คนญี่ปุ่นนะครับ เขาจะไม่ชอบผักอะไรที่มีกลิ่นฉุนๆ เช่นพวกกระเทียมอะไรอย่างเงี้ย เขาจะไม่ใช้กัน อย่างมากก็จะเป็นขิง แต่เมนูนี้ไม่ใช้นะคะ เพราะว่าพีมังก็มีกลิ่นอยู่แล้ว มีกลิ่นฉุนๆอยู่แล้ว นี่คือลักษณะของอาหารญี่ปุ่นค่ะ ต่อไปค่ะ ใช้ตะกร้อคน จะใช้ส้อมคนก็ได้ แต่ใช้ตะกร้อก็จะดีกว่านะคะ เราต้องหัดประยุกต์ใช้นะคะ เครื่องมือเครื่องทำครัวเนี่ย มาต่างประเทศแล้วประยุกต์ใช้นะคะ ถ้าชาติใช้เป็นเนี่ย มันจะสะดวกสบาย แล้วจะว้าว ค่ะ เดี๋ยวเราผัดกันให้เสร็จนะคะ แล้วก็จะมาคุยกับลักษณะคนที่ชอบดูถูกสไตล์คนญี่ปุ่นว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาคุยกัน ผัดกันก่อน ตั้งไฟค่ะ โอเคนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ จะสอนทำอาหารญี่ปุ่นให้ง่ายๆ ยัดชะ โอเค กระทะร้อนแล้ว ผัดเนื้อเลยค่ะ นี่ชิตาจิที่เราหมักไว้นะคะ และใช้ตะเกียบนะ สลัด เนื้อวัวเนี่ยจะเป็นอะไรที่สุกง่ายนะคะลืมบอกไว้ใช้ไฟกลางค่ะ สุกแล้วใส่พีมัง พริกพีมัง แล้วก็จากไกโม่มันฝรั่ง ให้พีมังสลดนิดนึงนะคะ ชิมซอสผัดสิ อร่อย <laughs> เหลือ ใส่ซอสผัดไปเลยค่ะ เบาไฟเป็นไฟอ่อน น่ารับทานมากเลยค่ะท่านผู้ชม <laughs> เพื่อนๆ โอเค เตรียมข้าวเปล่านะคะ วันนี้จะทำเป็นด้งบุรินะคะ ด้งบุริคืออะไร คือราดหน้า เป็นเหมือนเป็นข้าวแกงราดหน้าเอง นั่นเอง โอเค ได้ที่แล้วค่ะ ข้าวนะคะ ฤดูร้อนเนี่ย มันบูดง่ายใช่ไหมก็คืออัดใส่ Tupperware เนี้ยและแช่ใน ช่องฟิตเลยค่ะ แล้วเวลาจะกินก็ออกมาไคโทนะคะละลายน้ำแข็ง ข้าวญี่ปุ่นอร่อยๆโอเคค่ะ ใส่ราดไปในข้าวเลย สุดยอดน่ะ ทานแค่นี้แหละค่ะสั้นๆเดี๋ยวให้ดู ยัชชา ต่อไปนะคะ ลักษณะของคนที่ชอบดูถูกคนในสไตล์คนญี่ปุ่นนะก็คือคนที่รู้สึกว่า มีปมด้อย เพราะอะไรรู้เปล่า <laughs> เอ๊ะมีปมด้อยแล้วก็ไปดูถูกคนอื่น เพราะว่าเขาพยายามที่จะกลบปมด้อยของเขา เขาก็เลยต้องไปดูถูกคนอื่นเพื่อให้เขามีค่าขึ้นมา เพื่อเอาปมด้อยนั้นเป็นปมเด่นขึ้นมา ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ผิดนะคะฟ้าจังคิดว่า ไม่ควรจะทำอย่างนั้น ยกตัวอย่างเช่นฟ้าจังเองฟ้าจังเป็นสาวประเภท2ใช่ไหมก็คือว่าสมัยเด็กๆก็คิดว่าตัวเองเป็นปมด้อย แต่เอ๊ะในขณะที่เรามีปมด้อยเราก็มีความสามารถอยู่ในตัวนี่หว่า พยายามค้นหาตัวเอง แล้วก็ดึงความสามารถในตัวขึ้นมาเช่นฟ้าจังพูดเก่งก็เลยมาทำคลิปใน YouTube ฟ้าจังมีความสามารถในการเรียนภาษานอกจากภาษาอังกฤษแล้วก็เรียนภาษาญี่ปุ่นสิแล้วก็หรือไม่ก็มีความสามารถในการทำกับข้าวก็ทำกับข้าวไปด้วยแล้วก็มาทำ YouTube ให้ทุกคนได้ชมกัน เนี่ยค่ะเปลี่ยนแทนที่จะมานั่งคิดว่าตัวเองเป็นปมด้อยปมด้อยแล้วไปดูถูกคนอื่นเพื่อให้แต่เราปมด้อยหายไปกลายเป็นปมเด่น ดึงความสามารถมาดีกว่า มาช่วยทุกคนได้เห็นคนอื่นเห็นปุ๊บเขาก็ไม่มามองปมด้อยของเรานะคะก็จะดูในความสามารถของเรา เฮ้ยไอ้นี่มันเก่งนี่กว่า คนอื่นก็เลยมองข้ามความเป็นสาวประเภท2ของฟ้าจังไป นี่ค่ะเป็นวิธี ทำที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ อีกลักษณะหนึ่งของคนที่ชอบดูถูกคนในสไตล์ของคนญี่ปุ่นนะก็คือเป็นบุคคลที่อยากจะให้คนอื่นเนี่ยยอมรับตัวเอง หรือไม่ก็อยากให้คนอื่นเนี่ยประเมินตัวเอง ประเมินตัวเขาเองอะเพื่อที่ตัวเองจะได้ดูมีค่ามากขึ้น และทำไมมันถึงได้เป็นลักษณะของคนที่ชอบดูถูกคนอื่น เพราะว่าถ้าคนอื่นเนี่ยไม่ยอมรับเขา หรือคนอื่นประเมินค่าของเขาน้อยไปกว่าที่เขาคิด เขาก็จะกลับไปดูถูกคนอื่นแทนสมมติว่าคนอื่นมาบอกว่าเธอสวยน้อยกว่าอแมนด้าอะไรอย่างเงี้ย เอ้าทำไมเธอว่าอย่างนี้ หน้าเธอก็ไม่ใช่ว่าจะสวยกว่าฉัน เริ่มไปดูถูกกันแล้ว เนี่ยค่ะ เป็นลักษณะเด่นของคนที่ชอบดูถูกคนอื่นในสไตล์คนญี่ปุ่นนะคะ คือการอยากให้คนอื่นยอมรับ อยากให้คนอื่นประเมินค่าตัวเองสูงขึ้น ค่ะ ต่อไปอีกลักษณะหนึ่งของคนที่ชอบดูถูกคนสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ก็คือ คนที่ชอบอิจฉา และเป็นคนที่มีความเป็นกังวลใจอยู่ตลอดเวลา อ่ะพอไปเห็นคนอื่นเอ๊ะคนนี้ฉลาดกว่าไปแข่งสมมุติว่าไปแข่งคณิตศาสตร์โอลิมปิกได้หุยทำไมเก่งงี้วะแล้วฉันล่ะแล้วทำไมฉันไม่เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งเริ่มอิจฉาเริ่มอิจฉาแต่ถ้าเปลี่ยนความอิจฉาเป็นการยอมรับเขาแกเก่งว่ะโอเคเดี๋ยวฉันจะทำแบบแกนะปีหน้าฉันจะไปแข่งคณิตศาสตร์โอลิมปิกให้ได้เป็นตัวแทนประเทศได้อย่างแกแค่นี้ก็หมดปัญหาแต่บางคนไม่เป็นอย่างนั้น เขาอิจฉาปุ๊บแล้วก็ไปดูถูก ก็แค่คณิตศาสตร์โอลิมปิกโถ แต่ตัวเองก็ทำไม่ได้เหมือนเขานี่คือลักษณะของคนที่ ชอบดูถูกคนในสไตล์คนญี่ปุ่นนะคะโอเคค่ะโอ้ยรู้สึกร้อนในครัวนี่ร้อนนะคะแอร์มันมาไม่ถึง
ยัชชา
อ่ะลงมาแล้ว สั้น ก็ เดี๋ยวจะตอนนี้กี่โมงแล้วว้ายบ่าย 3 โมงแบบ8 นาทีแล้วต้องรีบอาบน้ำไปโรงเรียนนะคะเธอก็คราวหน้าอยากจะให้ฟ้าจังเนี่ยสัพเพเหระในเรื่องอะไรนะคะคอมเมนต์มานะคะอ่ะเอางี้ดีกว่าเพื่อนๆมีลักษณะของคนที่ชอบดูถูกคนในสไตล์ญี่ปุ่นหรือเปล่า ที่บอกมามีหรือไม่มีแค่นั้นแหละแล้วก็ถ้ามีอธิบายมาจะแก้ไขตัวเองยังไงแค่นี้นะคะอ๋ออย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะจุปุจุปุโยชา
ยัชชาฟ้าจังกับสัพเพเหระในญี่ปุ่น